เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ สุขสันต์วันจันทร์ค่ะ เอฟ ซี วันเริ่มทำงานก็ขอให้มีความสุขสนุกกับการทำงานนะคะ แล้วก็มาชมความน่ารักมารับพลังบวกกับเต้าแฝดหลานน้อยๆของเรานะคะ ที่มอบความสุขสนุกสนานให้กับเรานะคะ ให้พลังบวกกับพวกเรานะคะย่านกก็จะต้องก่อนไปทำงานก็ต้องมารับพลังบวกกันก่อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ช่วงสู่ฤดูฤดูฝนนะคะ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทราบว่า เอฟ ซี ของย่านกนะคะ หลายๆจังหวัดที่ไม่สบายก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หายจากป่วยไข้ไวๆนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็บอกว่าแข้งขาก็ไม่สะดวกกันเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้หายวันหายคืนเลยนะคะ ขอให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ย่านกขอส่งกำลังส่งพลังใจไปให้เหมือนที่ เอฟ ซี ส่งพลังมาให้ย่านกด้วยนะคะ ชมกิจกรรมของย่านกกับหลานๆด้วยค่ะ
อ้าว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยใครใครมาใครมาใครมาเฮ้ย ดีใจเดินได้เลย ดีใจหาย่าเดินได้เลย อะไรลูก อะไรคะบอกอะไรย่าคะ โอ้ป้าพลอยตากผ้าค่ะลูก ย่า โอเค
แต่ก็มาเพิ่งตื่นมาก่อน
โอเค
สามโมงนอนอ่ะ
อ่ะชื่นใจให้ครบสองคน อืมย่า ฮะอะไรคะ
ไม่หลอกไม่มาจริง
อะไรคะ อะไรคะ นี่นี่มาหาย่าเขา ทำอะไรอะ อะไรคะ มาย่ามา มา ย่ามา ย่ามาค่ะ ดีใจไหมดีใจดีใจดีใจ ใครเก่งยกมือขึ้นเร็วเก่งยกมือขึ้น ฮัลโหลพี่เก่งฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะยายยัง สวัสดีค่ะ พนมมือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงย่าเหรอ อาปูอาปูอาปูค่ะ อาปูค่ะ อาปู ปูค่ะ ย่
จ้า เล่นรถเล่นไปท่าไหนนี่ หันมาที่รถมันชิ้นส่วน
อ้าวใครทำอ่ะ
เล่นกันท่าไหน
มังกร มังกรถอดชิ้นส่วนรถกันได้แล้วเหรอลูกเป็นช่างซ่อมใหญ่แล้วเหรอ ย่า อะไรลูก ก็เงาตัวเองไงคะ เงาตัวเองอยู่ในกระจกอ่ะ มิเกลกับย่าอยู่ในกระจกอ่ะ ย่า ย่าครับ อ่า ไปเปิดประตู มิเกลเปิดประตูค่ะอาปู่ให้มิเกลเปิดประตู มังกร เอา มังกร ทำไมอะลูกบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เอาแล้วปู่ เอาแล้วปู่ เอาปู่อุ้มยังไงสองข้างอะ หลานตามปู่แล้ว เฮ้ยปู่ ไปยังไงอะ <laughs> ปู่ก็อุ้มไม่เป็นหรอก <laughs> เอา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  ไปกับย่าไปกับย่า มังกรไปกับปู่ปู่ต้องเอามังกร <laughs> อ่ะให้ปู่อุ้มให้ปู่อุ้มเอาปู่ปู่ปู่เอาไปกับปู่ไปไปไป ครับ <laughs> ไป ไป ปู่ระวังบันได
<laughs> ชอบใจ
หัวเราะตั้งใจ
หัวเราะชอบใจอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ไปเรียกมังกรมาลูก มา ปักมือเรียกมังกรเร็วมังกรมาเร็ว ไป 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 บ๊ายบาย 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 ไปหรือเปล่าเกลไปเปล่า ไปไหม หน้า หน้าตาเริ่ม
ยิ้ม
อี อี
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย ติดรถ
รถไม่ไป
ติดรถ เอาไป อะไรลูก หมาหมา
นกเขา นกเขา นกอะลูกนกอะ เขา ฮะ ครับ ครับผม นกลูกนกบินไปแล้วลูก บอกปู่ที่นกบินไปแล้ว นกบินไปแล้วครับ นกบินไปแล้วครับ บินไปไหนอะลูกจะขับรถเหรอคะ อะไรลูก อ๋อ ปุ่มอะไร ปุ่มอะไรลูก หืม ปุ่มอะไรอะอ๋อปุ่มแดงๆน่ะเหรอ ปุ่มอะไรอะ ปุ่มแกรถเหรอ อืม ปุ่มแกรถ เนี่ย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  อุ้ย จิ๊ด อ่ะกดสิกดดังไหม อุ้ย เอ๊ะกดไม่ลง <laughs> กดไม่ลง <laughs> มือไม่แข็ง กดไม่ลง กดไม่ดังเหรอ หืเห็นหน้าตัวเอง จริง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  โอ้นกนั่นไง นั่นไงนก ปู่เห็นไหมนกเนี่ย ไล่นกดิไล่นกดิ ไล่นกดิ นก มือน้อยๆชี้ โอ้รถไปเคลื่อนสักทีเหรอเกมมาหาย่าค่ะ
คือเดินเดินไปหาย่าหน่อยไป
มาเร็ว เร็วเกมมานี่เร็ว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 หาย่า มาเร็ว มา มายืนตรงนั้นนะลูกเดี๋ยวให้น้องเดินมาหา ถืออะไรไว้อย่างหนึ่ง
โอ้โห เสื้อนกดูนี่
นี่
สามสี่ ห้าหก โอ้โห ยืนนานนะเนี่ย
ยืนได้นานมากเลย มังกรยืนได้นานมากเลยเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมืออีก
อ่า เริ่มเริ่มปล่อยแล้วช่วงนี้ เริ่มปล่อยบ่อยแล้ว
นี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวมิเกลเดินมาหามา มิเกลมา นี่มาถือตุ๊กตาตัวนู้นไว้ตัวหนึ่งถือไว้แล้วก็โชว์ไว้
อ่ะ
เปียก
เอาไหมเอาไหม
น้ำลายเยอะจัง
มาเร็วมาเร็ว
เข้าไปเอา
มา มาที่ลูก มา เอาเร็ว มา มิเกลมา มาลูก มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
มา มา เฮ้ย ได้หลายก้าวได้หลายก้าวได้หลายก้าว
เออได้เก้าหนึ่งได้เก้า อืม
เอามังกรมั่งมังกรมั่งเร็วเร็วเร็วก่อนปล่อยมือจากพ่อเร็ว
ได้มาแล้ว
เกลมาเร็ว เกลมา
ใครจะไปก่อน
มังกรมา เกลมา
โอ้ โอ้โห
โอ้ลิมาจัดชุดใหญ่ให้ได้จริงๆเลย
เก้าแล้วเนี่ย
ย่า ย่าครับ ย่า
โอ้ไม่ขาดละเก้าละ
เก้าและเก้าเดินมาสองสามเก้าและได้สามเก้าแล้ว
เก้า อาทิตย์นี้สองอาทิตย์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวได้เดินหลังบ้านแล้ว
ได้สามเก้าแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
ได้ไปเดินหลังบ้าน
อืม
ใส่สนับเข่ารองเท้าให้เดินกับดิน
มันมีสนับเข่า
อย่าไปถูเขาลูก
มันเบี้ยวอยู่แล้วยานก
เหรอคะ
ขึ้นมันก็เบี้ยวเลย ดิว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  เนี่ยป้ารักคนนี้แล้วเนี่ยกอดกอดกอดคนนี้แล้วก็
เนี่ย เออดูลูกเขากอดกันแล้วเนี่ย
กอดกอด
เนี่ยเนี่ยเออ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 กอดกันกอดกัน พี่เกลว่ะ
มามิเกลมา มิเกลมา
ทำไมทำไมหอมปลาทอด ไม่เมย์เหรอลูก
กินลูก
เลยต้องกินข้าวนี่เลยใช่ไหมคะ
จะกินเยอะ
ปกติกินข้าวยากมากนี่มากินข้าวไข่เจียวอย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่ค่อยสนใจ แสดงว่าวันนี้
หิว
วันนี้น้องเมย์หอมทอดปลาหอมจริงจังเลยเนี่ยปกติให้กินข้าวไม่ค่อยจะกิน แสดงว่าลิมาหอมจริงๆ
เพราะประตูเปิด
เขียวลูกเขียวเขียว
ก่อนน่ะ พี่ลิมาก็กินหมดหรือยังคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเก่งจังเลยใครจะหมดก่อนนะ
สามคนใครหมดก่อน
ดูวันนี้น่าจะมีเกลชนะนะ <laughs> พี่มังกรดูพี่ลิมากินเนี่ย เห็นไหมคะ
เหลือแต่ปาก
เหลือแต่ปลา แสดงว่าอร่อยจริง เอาขยำปนใหม่ไหมลูกเอาไหม พอพอพออิ่มไหมคะอิ่มเนาะ พอย่าเว้นไว้ให้ซีกหนึ่งอะ
อยู่ไปกินไข่เจียวต่อเหรอ
<laughs> กินอีกไหมคะกลับไปบ้านไม่ไหวแล้ว <laughs> ท่าน ปกติก็ไม่ค่อยจะอะไรอยู่แล้วเขาอะ
มีเพื่อนกินนะ
อ้ำ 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 เอากินแข่งกันแล้วใครจะหมดก่อนนี่วันนี้น่าจะมิเกลหมดก่อนใครนะ มังกรล่ะอ้ำ
แค่นี้พอ
อ อ้ำเก่งมากค่ะ มิเกลก็เก่งมาก ทำหน้า
ชอบอร่อยอร่อย
อร่อยเขาอร่อยจริงเพราะว่าเขาเขากลืนไวไงปกติเขาจะอมข้าว แต่วันนี้เขาอร่อย เข้ามาเขาเขาหันไปมองเลยแม่เมย์ทอดปลากลิ่นหอมฟุ้งบ้านเขาหันไปมองครัว อ้าม เก่งมากค่ะมิเกลเก่งมากเว้ย ทำไมตาหัวตัดหัวเงิน
ช่วย คนจะกิน
เฮ้ย มังกร เฮ้ย
ใหญ่เข้ามา
เฮ้ย
มันจะหมดแล้ว
เออ
น่ารัก
โอ้ไหนของลิมา
อันนี้อันนี้กินไม่หมดเหรอ
อ๋อจะ เออจะหมดแล้วเก่งมากค่ะ อร่อย <laughs>
เดี๋ยว
แย่งตื่น
อะไรร่วงอะไม่ใช่ลูกเด็กลูก ไม่ใช่พี่เกลลูกควาย
เข็นแฝดสาม
ย่าฝั่งนี้ทำไมดูเป็นแบน
ก็ก็ลิมาไง ก็ลิมานั่งไง เอ๊ะเอ๊ะ ไปไหนเหรอคะ ไปไหนล่ะคะ แฝดสามเหรอ เออ แฝดสาม เออ รอแดดก่อนให้ร่มก่อนลูก ฮี จ้าอี จ้าอี จ้าอี
ยกเอายก
เอาหัวปีมาส่งค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นใครซื้อหนังหมูไว้อะ บ้านไหนคะบ้านไหนซื้อหัวหมูไว้ยำหนังหมูขาหมูหนังหมูไว้ยำหัวปีอะค่ะ บ้านใครนะ <laughs> เห็นแวบๆอะ บ้านคุณน้อยไม่ใช่เหรอ มารับหัวปีไป กำลังมุงหลังคาค่ะปู่หลังคามาแล้ว โหนู่นขนาดนกยังมาชมคนมุงหลังคากระเบื้องเลย อากาศร่มรื่นเย็นสบายวันนี้มุงหลังคากันอย่างร่มรื่น อากาศไม่ร้อนอากาศไม่ร้อน นี่เขาส่งกันอยู่ทางนี้ค่ะปู่ เอาทุกคนวางมือหันมากระเบื้องเหยียดตรง มารวมพลังกันก่อน เสียเจ้าแวววิงวอนวานหน่อย ฮัสซาสลามยกมือฮัสซาสลามฮัสซาสลาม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 มานะเฮอเสียงแก้วแวววิงวอนวานเสียงแก้วแวววิงวอนวานจุงลูกจุงหลานก็มาเป็นแถวอุดมสุขเข้ามากันแล้วอุดมสุขเข้ามาเสียงเจ๊แจ้วแวะชมกันก่อนผู้ชมมาอย่านั่งปากวอป้าวอปะลอปะลอป้าลออย่าอย่านั่งเป็นทุกข์ลุกมาทะลุเฮฮา ฮัจชาสลาม ฮัจชาสลาม ฮัจชาสลาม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 มานะ เออทำดีลวดลายน่ารักทำดีลวดลายน่ารักเก่งจริงยิ่งนะอุดมสุขเข้ามา เสียงไม่แก่แกร้องด่าว่าเสียงไม่แก่แกร้องด่าว่าไอ้หาจิกใจเสียงทำไมดีจริงฮัชชาสลามฮัชชาสลาม ฮัชชาสลาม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 มานะเฮ้ จะได้หายง่วง จะได้หายง่วงนอนค่ะ ค่ะ เอฟ ซี วันนี้มุงหลังคากันนะคะ อากาศดีด้วยค่ะอากาศเย็นสบาย เย็นสบายวันนี้ท่านพระพิรุณโปรยปลายมาช่วงเช้าท่านพระพายก็พัด ความเย็นมาให้ทำให้ทำงานกันสบายวันนี้ค่ะ ไม่ร้อนกันค่ะ เอฟ ซี มุงหลังคากันให้ติดนะคะ เสร็จวันนี้แหละค่ะมุงหลังคาค่ะ เอฟ ซี เครื่องดื่มแจกกันนะคะ เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ พี่ใหม่ตามลูกเอ้ยเครื่องดื่มมาลูก ใครมีความประสงค์อะไรคะข้างบน อ้าว
เป็นหนัก ขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ยินเลย ได้ยินอยู่สองคนนะใหม่สิคะไม่ชื่นใจเลย
ขอ พระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การมา เป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงผู้ชายเลย
พี่ไม้พี่ไม้มาเนี่ยตาม
อ้าวเสียงผู้ชายเรียกแล้ว ได้ยินแต่จ้าจึ้งจึ้งแค่นั้นเอง ให้จังหวะ ข้างบนสบายดีไหมคะ อากาศเย็นดีไหมคะข้างบน เครื่องดื่มยังไม่ได้ดื่มกันอีกเหรอคะ
ไปซื้อมาเกี่ยวไฟแล้ว
เหรอ
เอาขยบตั้ม ดึงปลายบนออกหน่อยๆดึงปลายบน ดึงปลายบน เออไล่ไป เออไล่ไหมไล่ไปอีกไล่ทุกแผ่น เออเออ
ค่ะ เอฟ ซี มุงหลังคา เช้าบ่าย นะคะ ต้องเสร็จวันนี้นะคะ ทีมย่านกจะมุงหลังคากันวันเดียวค่ะ อันนี้ สองพันสามร้อย แผ่นค่ะ เอฟ ซี หลังนี้ หลังคา สองพันสามร้อย แผ่น สบายดีนะคะข้างบน <laughs> แต่วันนี้โชคดีนะ อากาศเย็น อากาศครึ้มดี ข้างบนเป็นไงคะ สาวสาว สาวสาวๆอยู่หน้าด้าน เออ ด้านหน้า <laughs> พูดผิด พูดผิด <laughs> ช่วงบ่ายค่ะ เอฟ ซี ช่วงบ่ายก็มุงด้านหน้า ด้านซ้ายขวาด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
บ่ายก็เชิญด้านหน้ากัน
มาชมการทำงานของย่านกนะคะแล้วก็หลานๆกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
สบายดีนะคะข้างบ น
เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
<laughs> สาวๆอยู่ข้างบน
ที่ให้กำลังใจด้วยข้อความอันเป็นมงคลนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลปิติแก่ใจเลยนะคะ ก็ขอ พรอันประเสริฐอันเป็นมงคลของ เอฟ ซี ที่ให้ย่านกมาก็ย้อนกลับไปหา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้มี อายุวัณโณสุขังพลังมีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ทั้งพลังเงียบด้วยนะคะย่านกขอส่งกำลังใจและขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอขอบคุณมากนะคะ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ตุ้มตามเป็นมือหนึ่งเหรอ ตุ้มตามเป็นมือหนึ่ง